สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตรวจการบ้านภาษาไทยป สอง บทที่ ห้า กันนะคะ บทนี้เป็นเรื่องชีวิตใหม่นะคะ เปิดหนังสือมาเลย มาที่หน้า สี่สิบสาม นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งใหญ่กันค่ะลูก ตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ใครขับรถมารับใบโบกและใบบัว ใครคะ ลุงวานนะคะ ข้อที่สองค่ะ คนขับรถ รับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ไหน มารับแล้วไปส่งที่ไหนคะ ไปส่งที่ปางช้างหลวงนะคะ ข้อที่สามค่ะ ทำไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักกับใบโบกและใบบัว รู้ไหม ก็เพราะว่าเขาเป็นดาราช้างน้อยใช่ไหม จำได้ไหมคราวก่อนที่เขาไปแสดงใช่ไหม เออ ป ปไหน ปหนึ่งใช่ไหม อันนี้มันปสองเนาะ เออ ตอนปหนึ่งนะที่เขาไปแสดงนะคะ เขาก็เลยได้เป็นดาราช้างน้อย ข้อที่สี่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ขอโทษค่ะ ผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนนะคะ พวกผู้ใหญ่นะคะ ไปเบิกเงินที่ธนาคารนะคะ หน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าที่สี่สิบสี่นะคะ ภูผาและน้ำใส ขอไปซื้ออะไรที่ไหน ขอไปซื้อเครื่องเขียนนะคะ ที่ไหนคะ ที่ ไปซื้ออะไรบ้าง ซื้อเครื่องเขียนแล้วก็หนังสือที่ชอบที่ร้านหนังสือนะคะ ข้อที่สองใหญ่ค่ะ เขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่องนะคะ เราก็มาจัดลำดับกันเลย เพราะเราอ่านมาแล้วเนาะ เรามาตรวจการบ้านกันนี่นา ลำดับที่หนึ่งคือ ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น อันนี้นะคะ เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำนะคะ ลำดับที่สองคือ ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผานะคะ ข้อที่สาม เออ ลำดับที่สาม ในธนาคารอากาศเย็นเฉียบนะคะ ชอเอียบอเฉียบนะคะ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ ลำดับที่สี่ก็คือดีน่าได้กินผักบุ้ง มีวิตามิน เอ ด้วยนะคะ ต่อไปลำดับที่ห้าค่ะ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่นะคะ อ่ะ ก็ไม่ยากเนาะ น่าจะถูกกันทุกคนข้อนี้ หน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าที่สี่สิบห้านะคะ ดูภาพแล้วก็เติมคำในช่องว่างเขาให้ภาพมานะคะ ผู้ใหญ่สามคนคือใครบ้างนะคะ ผู้ใหญ่สามคนมีใครบ้างคะ มีพ่อของน้ำใสใช่ไหมคนนี้ ใครอีกคะ มีพ่อของภูผานะคะ แล้วก็ลุงวันนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เด็กสองคนคือ น้ำใสคนมัดผมจุกนี้ใช่ไหม แล้วก็ ภูผานะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคือบะหมี่แห้งกับเย็นตาโฟนะคะ หน้าต่อมาค่ะ เขียนชื่อรสไอศกรีมที่กำหนดลงในช่องว่างนะคะ แล้วก็เขียนชื่อรสที่ชอบพร้อมเหตุผลด้วยนะคะ เขาให้ไอศกรีมรสอะไรมาบ้าง มีรสทุเรียนน้อยหน่ามะม่วง ส้ม กะทิมะพร้าวอ่อนนะคะ ไอศกรีมเลิศรสมีรสทุเรียน รสน้อยหน่ารสมะม่วง รสกะทิ รสส้ม รสมะพร้าวอ่อนนะคะ ฉันชอบไอศกรีมรสอะไรหนูก็ใส่มานะคะ ครูพิมพ์ชอบกะทิกับมะพร้าวอ่อนนะคะ เพราะว่าฉันชอบกินมะพร้าว ฉันชอบกลิ่นหอมของมะพร้าวนะคะ นี่เป็นเหตุผลของครูพิมพ์นะคะ ของหนูหนูชอบรสไหนหนูก็ให้เหตุผลมาด้วยนะลูกนะ หน้าต่อมานะคะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ อ่านแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกหน้าชื่อสิ่งที่นักเรียนต้องการให้ใส่ในอาหารต่อไปนี้นะคะ อ่า ดูช่องแรกก่อนเลย เป็นบะหมี่แห้งนะคะ มีอะไร บะหมี่แห้งน่าจะเคยกินกันทุกคนนะคะ ครูว่าหลายคนเคยกินแล้วแหละนะคะ เออ บะหมี่แห้งเขาใส่อะไรบ้าง ใส่หมูแดงนะคะ ใส่ไหม ใส่นะคะ เอาเป็นว่าถ้าหนูอยากจะให้เขาใส่ หนูก็ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ แต่อันนี้คือครูพิมพ์ขีดเครื่องหมายถูกในที่แบบว่าปกติเขาใส่กันอยู่แล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ลูกชิ้นปลาก็ใส่นะคะ กระเทียมเจียว เออ ลูกครูก็ไม่ชอบกินกระเทียมเจียว <laughs> เขาคงบอกไม่ใส่นะคะ อันนี้เขาใส่กันเป็นปกตินะคะ หนูไม่เอา หนูก็บอกแม่ค้าว่าหนูไม่เอากระเทียมเจียวนะคะ เส้นบะหมี่ถั่วงอกต้นหอม อ่า ครูเห็นหลายคนไปสั่งนะคะ เอาแต่หมูแดงกับลูกชิ้น ถั่วงอกก็ไม่กิน กระเทียมก็ไม่เอา เอาสามอย่าง เอาหมูแดง เส้นบะหมี่กับลูกชิ้น <laughs> ไม่เอา ไม่เอาสามอย่างเหมือนกันนะคะ อ่ะ เย็นตาโฟนะคะ เขาก็ใส่ปลาหมึกมานะคะ ใครไม่เอาก็บอกแม่ค้าว่าไม่เอานะคะ ซอสแดงก็ใส่ น้ำซุปมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ผักบุ้งเส้นก๋วยเตี๋ยวเลือดหมูนะคะ อ้าว เลือดหมูก็ใส่นะคะ หมูสับ แต่ครูไม่ติ๊ก เพราะว่าครูไม่กิน <laughs> ใครกินก็ติ๊กมานะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ใส่ถั่วงอก ใส่หมูสับ ใส่ลูกชิ้นกุ้งนะคะ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว เออ บางคนก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว บางคนก็เอาเส้นอย่างอื่นนะคะ ถั่วลิสงป่นน้ำมะนาว เอาเป็นว่าก็ใส่มาทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ถ้าหนูเอาทุกอย่างก็ใส่ทุกอย่าง หนูไม่เอาไหนหนูก็ไม่ติ๊กมาแค่นั้นเองนะคะ มาหน้าต่อมาค่ะ หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ เรียงตัวอักษรให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ easy มาก เขาให้ตัวอักษรมาแล้วก็มาเรียงใหม่ อันนี้คือคำว่าวิตามินนะคะ คำที่สองคือคำว่าธนาคารนะคะ คำที่สามคือคำว่าเจ้าหน้าที่นะคะ คำที่สี่คือคำว่าเครื่องเขียนนะคะ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ทำให้มันทัน หน้าต่อมานะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ เขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนดนะคะ เขากำหนดมานะคะ มีมะ มีมะอะไรบ้าง อ่ะ หนูนึกมะอะไรออกบ้าง มีมะเขือ มะขาม กระนะคะ คำว่ากระ ก็มีอะไรบ้าง กระติก กระต่ายนะคะ เกินจากนี้ก็ถูกนะคะ ที่หนูคิดออกนะคะ ประจำ ประกวด อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เลือกคำในวงเล็บเติมประโยคให้ได้ใจความนะคะ เขาให้คำมานะคะ อ่า มีคำว่าผัดผักผับอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ จุดจุดจุด บุ้งมีวิตามิน อ๋อ แน่นอนมันต้องเป็นผักอยู่แล้วนะคะ มันคงไม่เป็นผับหรอกนะ ผักบุ้งมีวิตามินนะคะ ข้อที่สองค่ะ ขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบนะคะ ข้อที่สาม ลุงวัน หันมาชวนเด็กๆไปเที่ยวนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ น้ำใสนะคะ สั่งเย็นตาโฟนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ที่ธนาคารอากาศเย็นเพราะมีเครื่องปรับอากาศนะคะ หน้าที่ห้าสิบค่ะ ข้อเก้าใหญ่นะคะ อ่านบทร้อยกรองและเลือกคำที่มีหอนำและคำที่มีอักษรนำในวงเล็บมีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะนะคะ เขียนลงในช่องว่างก็คือคำที่ไม่ประวิสัญชนีนั่นเองนะคะ มาดูที่คำที่เขาให้มานะคะ เขาให้ว่าไข่หวานคือขนม คนแอบชมอร่อยยิ่ง เอาบนแถวนี้มีคำว่าไข่อักษรนำก็คือหวานใช่ไหม มีคำว่าหวาน ไข่หวานคือขนม คนแอบชมอร่อยยิ่ง ใบหน้างดงามจริงหลายคนวิ่งหนีหมีดำ ก็มีหน้าใช่ไหม คำว่าหลาย คำว่าหนี คำว่าหมีนะคะ ผ้าไหมตัดชุดใหม่ ก็มีคำว่าไหม ชุด ไม่ใช่ คำว่าใหม่นะคะ หมอไปไหนให้จดจำ คำว่าหมอ หมอนอิงฉลาดทำ ไปไหนนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าหมอนนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้นะคะ คำอักษรนำนะคะ ที่ไม่ประวิสัญชนีนะคะ ก็มีคำว่าขนม อร่อย แล้วก็คำว่าฉลาดนะคะ น่าจะถูกกันทุกคนนะคะ หน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้นะคะ เขากำหนดคำว่าเงินนะคะ ครูพิมพ์ก็ตัดมาเลยนะคะ ฉันไม่มีเงินเดือน หนูก็ใส่ หนูก็แต่งของหนูมานะคะ เออ อันนี้ครูแค่เป็นแนวๆให้เฉยๆ ธุระ ฉันมีธุระต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ หนังสือ ฉันอยากได้หนังสือใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาข้อที่สิบเอ็ดใหญ่ค่ะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านก่อนนะแล้วค่อยมาคัด หนึ่ง สอง สามส่งเพื่อนเข้าปางช้างแสนอ้างว้างอะไรหา น้ำใสและภูผาเช็ดน้ำตาใจอาวรณ์นะคะ ก็เขียนมาเหมือนเขานี่แหละนะคะพยายามเขียนให้อ่านออกแล้วก็สวยๆนะ นะคะ มาหน้าสุดท้ายเพื่อนช้างคงโศกเศร้าท่าทางเหงาต้องลาก่อนเลี้ยวมาจำลาจรขออวยพรให้โชคดีนะคะ ก็ใส่มานะคะ ก็ไม่ยากเนาะบทนี้ครูอาจจะไปไวนิดนึงเออเพราะชอบบ่นกันว่าฉันพูดช้า <laughs> ฉันก็ไปไวนะคะเอาเป็นว่าเธอไม่ทันนะคะก็กดวิดีโอหยุดไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ